วันนี้เรามีของมานำเสนอนะครับ
บุฟเฟ่1,800 บาท เมนูวันนี้ใบไม้ปิ้ง
เอ้ย น่ากิน <laughs> อร่อยมากอร่อยมาก รีวิวหน่อยรีวิวขอรีวิว รีวิวหน่อย
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง อ้าว อ้าวเฮ้ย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 อร่อยปะ
ยิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดหุดยิ้มก่อนหุดยิ้มก่อนหนึ่งสองสาม มึงหน้านิ่งก่อน หน้ายิ้ม
ตลกเลย
มึงไม่ยิ้มอ่ะ
ยิ้มแล้ว
<laughs>